สวัสดีครับ รีวิวครับ รีวิวอีกแล้ว ตอนนี้อยู่บ้านหัวทุ่งนะครับ อีก6 กิโลทุ่งท่ายางท่ายาง ถนนเส้นนี้คือถนนเพชรเกษม รีวิวถนนทุกที่ที่ผ่าน ฉันทิสาก็คือ ร้านของฝาก ถนนเพชรเกษมครับ บ้านหนองแขมตำบลท่ายางอำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีครับ ร้านเก่าของเขาเนี่ยเขาเอากลับมา ไม่ได้ถาม ร้านของเจ๊เตือน เนี่ยคนนั่งจอดดีก็นึกว่าร้านเดิมเปล่า รถติดครับรถติด เอ๊ะทำไมรถติดอ่ะไฟแดงก็ไม่มีนี่ หรือว่าตำ
แบบทั้งหนัง
โรครวด ก่อนจะถึงท่ายาง5-6 โลครับ
วัดหนองแขมอยู่นี่
วัดหนองแขมอยู่ขวามือ เออ หม้อน้ำอย่างเดียวเหรอ ว่าจะเปลี่ยนหัวไฟหน่อย มันหม้อน้ำอย่างเดียวเหรอ ถ่วงล้อเช็คลม ตอนนี้รถติดครับ รถติด รถติด ไม่ทราบรถติดเพราะอะไร อ๋อ รู้แล้ว ก่อนจะถึงท่ายางอ่ะ ที่ข้างหน้าโดนอ่ะ